ดี ที่เคารพอย่างสูงท่านปลัด ผู้แทนท่านนายอำเภอจักราช ท่านรองบุญนภาขาวสุขรักษาราชการแทนผอเขตสอง ท่านรอง เขตห้าซึ่งเป็นหัวหน้าคณะจากเขตห้า ท่านนายกสมาคม ทั้งห้าอำเภอเขตสองท่านประธานศูนย์ จากเขตห้าทั้งสิบห้าศูนย์ ที่ปรึกษาผอเขตสองประจำอำเภอทุกอำเภอ พี่น้องชาวเขตสองกับชาวเขตห้าทั้งสองอำเภอ วันนี้ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง นะครับที่ได้มาแสดงความยินดีต้อนรับ ท่านดรสมเกียรติเขตสองโดยส่วนราชการท่านคือผอเขต ซึ่งเขตนี้เป็นเขตที่สามแล้วในชีวิตการบริหารของท่าน โดยส่วนตัวท่านคือน้องชายที่น่ารักของผม คลุกคลีตีวงกันมาเกินยี่สิบปีนะครับเป็นคนดีแล้วก็คนเก่ง ที่บอกว่าเก่งเพราะว่าด็อกเตอร์นำหน้าท่านจบจากมหาลัยอันดับหนึ่งของประเทศคือจุฬาลงกรณ์นะครับ ซึ่งน่าชื่นชมฉะนั้นจึงอยากบอกพี่น้องเขตห้าได้สบายใจว่าท่านได้ส่งคน ผู้บัญชาของท่านอดีตผู้บัญชาของท่านตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปมายังพื้นที่เขตสอง ซึ่งเป็นบ้านพี่เมืองน้องกับเขตห้าหลายท่านได้ทักทายกันเป็นพี่เป็นเพื่อนกันโตเป็นผู้บริหารด้วยกันนะครับ ส่วนพี่น้องเขตสอง ท่านรองดวงและคณะในฐานะเป็นหัวหน้าคณะพี่น้องผอกลุ่มสิบกลุ่ม ท่านนายกสมาคมท่านผู้บริหารโรงเรียนนะครับท่านที่มาร่วมงานให้เกียรติท่านดรสมเกียรติ นะครับกับคุณนายของท่านในวันนี้ให้สบายใจว่าเขตสอง เป็นเสมือนบ้านหลังที่สองของท่านเหมือนเขตห้าชาวเขตห้ารักท่านอย่างไรเคารพท่านเกรงใจให้เกียรติท่านอย่างไรชาวเขตสองก็ทำเช่นเดียวกัน เขตสองอาจจะมีอำเภอที่น้อยกว่าแค่ห้าอำเภอมีแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าโรงเรียนเขตห้ามีสองร้อยกว่าโรงเรียน ก็ทำให้ท่านดรสมเกียรติไม่ได้เหนื่อยเพิ่มขึ้น สามารถเข้าไปบริหารจัดการทั้งเขตและโรงเรียนได้มากขึ้นได้ทั่วถึงขึ้นได้ดียิ่งขึ้น ประการสุดท้ายที่อยากจะกล่าวถึงก็คือ ท่านดรสมเกียรติเป็นคนที่มี มนุษยสัมพันธ์ที่ดีมากเป็นคนที่เกรงใจให้เกียรติเคารพคนไม่ว่าจะเป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นน้องเป็นผู้ชาและผู้ใต้บังคับบัญชาท่านเป็นบุคคลที่มีบุคลิกกัลยาณมิตรกับทุกคนที่ได้สัมผัสกันมาในหลายๆโอกาสนะครับเป็นคณะทำงานของสพทหลายคณะ เป็นอาจารย์มหาลัยสำหรับที่จะเป็นที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์ป.เอกป.โทหลายมหาลัยนี่คือความสามารถของท่านในเรื่องของความบุญ ความรู้ของท่านนะครับ เป็นนักบริหารที่ผ่านชีวิตมาทั้งกฎหมายเก่าและกฎหมายใหม่ ทั้งสปอในสปช และเขตพื้นที่ในสปทผมจะไม่นิยามมากนะครับดังนั้นวันนี้ให้ชาวเขตสองได้ปรบมือต้อนรับท่านเขตคนใหม่ของท่านครับ ในท้ายที่สุดนี้ นะครับผมขอให้ทุกท่านได้ตั้งจิตอธิษฐานเพื่อเป็นมงคล แก่ท่านเขตนะครับแล้วก็คุณนายนะครับขอเชิญชวน ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน นะครับทั้งที่อยู่โต๊ะกลางทั้งที่มาจากเขตห้าและเขตสอง ได้ตั้งจิต สงบสติสงบอารมณ์ให้เกิดความแสงสว่างให้เกิดเป็นปัญญา ให้เกิดเป็นมงคลให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์ ในสถานที่แห่งนี้ กระผมขอเป็นตัวแทนพวกเรา อ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัยพระสยามเทวาธิราช บุญญาธิการพระมหาตาธิราชเจ้าทั้งสี่แผ่นดินห้าสิบเอ็ดพระองค์ บุญญาธิการของ ท้าวสุรนารี คุณยโม ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประจำอยู่ห้องประชุมแห่งนี้ ลูกข่าเทวดาทั้งหลายจงมาชุมนุมณที่แห่งนี้เพื่อให้ที่แห่งนี้เกิดเป็นสถานที่อันเป็นมงคลอันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บังเกิดความดีงามแก่ท่านเขตพื้นที่เขตสองท่านใหม่และภรรยาของท่าน เกิดเป็นมงคลความดีงามแก่พี่น้องผู้บริหารชาวเขตสองและชาวเขตห้าที่มารับและที่มาส่ง ขอให้ท่านทุกท่านมีพรสำคัญสี่ประการประกอบด้วยมีอายุมีวรรณะมีสุขะมีพละ หากคิดหวังสิ่งหนึ่งประการใดที่ชอบที่ถูกที่ควร ขอให้สิ่งนั้นสำเร็จดังที่ท่านหวัง ชีวิตส่วนตัวขอให้มีความสุขชีวิตครอบครัวขอให้มีความสุขชีวิตการงานให้เจริญก้าวหน้า เดินทางไปมาให้ปลอดภัยสมดังใจปรารถนาสุขภาพจิตให้เข้มแข็ง สุขภาพกายให้แข็งแรงปราศจากโรคภัย สวัสดีครับ
ขอบพระคุณท่านประธานในพิธีครับท่านพิเชษฐ์ นันทละอดีตผู้อำนวยการสำนักงานเขต
ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสองประธานในพิธีท่านดรสมเกียรติชิดไพสงฆ์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสองท่านวิชามานะดีอดีตผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครราชสีมาเขตสองท่านสมพงษ์หมั่นสารท่านปลัดอาวุโสผู้แทนจากอำเภอจักราชท่านผู้บริหารข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านจากทั้งทาง นครราชสีมาเขตห้าและนครราชสีมาเขตสองที่มาส่งและมาต้อนรับ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตในวันนี้ วันนี้ถือเป็นโอกาสอันดีที่สพปนครราชสีมาเขตสองได้มีโอกาสต้อนรับท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาท่านดรสมเกียรติชิดไทยสงฆ์ พวกเรารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งดิฉันในนามตัวแทนของสพป นครราชสีมาเขตสองขอต้อนรับท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพวกเราทุกคนพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ภายใต้นโยบายตามแนวทางการบริหารงานของท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตอย่างเต็มกำลังความรู้ความสามารถเพื่อพัฒนาการศึกษาของสพปนครราชสีมาเขตสองของเราต่อไป ขอต้อนรับท่านด้วยความยินดียิ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณท่าน
เรียน ท่านผู้อำนวยการพิเชษฐ์ลันทระ ประธานในพิธี ท่านดรวิชามานาดี ท่าน ปลัดอำเภอ ผู้อาวุโสผู้แทนนายอำเภอจักรา ท่านผู้บริหาร ทั้งของอำเภอ ทั้งของเขตสองและก็เขตห้า คุณครูและบุคลากร ทั้งสองเขต แขกผู้มีเกียรติ ที่เคารพ เพื่อนพี่น้องที่มาจากต่างจังหวัด ทั้งบุรีรัมย์ทั้งสระบุรี และก็จังหวัดอื่นๆ วันนี้ ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่าน ที่มาให้กำลังใจ ในการทำงานที่แห่งใหม่ คือที่นครราชสีมาเขตสอง จริงๆแล้วเมื่อประมาณสัก เกือบสามสิบปีที่แล้ว ผมเขียนย้ายจาก ชัยภูมิ เข้าโคราช คือเขียนมาลงที่อำเภอจักราช พอเขียนมาแล้วสอบผู้บริหารได้ก็ต้องระงับย้าย ในคราวโน้นนะครับ ไม่นึกว่าตอนจะเกษียณอายุราชการอีกสองปี จะได้มาทำงานที่ที่ตัวเองเขียนย้ายมาในครั้งแรกที่เขียน ก็เป็นเรื่องแปลก แล้วก็มีกำลังใจครับที่ ที่เพื่อนน้อง ทุกคน บางท่านก็รู้จักกันมานานมาก เหมือนที่ท่านประธานพูดบาง ท่านก็เพิ่งรู้จักกันวันนี้เป็นครั้งแรก ผมคงมาเป็นส่วนหนึ่งของทีม ในการทำงาน บางครั้งก็อาจจะเป็นผู้จัดการทีม บางครั้งก็อาจจะเป็นโค้ช บางครั้งก็อาจจะเป็นผู้เล่น นะครับบางครั้งก็อาจจะเป็นผู้นำหรือผู้ตามแล้วแต่สถานการณ์ นะครับ ผมไปอยู่ที่ไหนผมให้ความสำคัญกับคำว่าทีมงานตลอด เพราะว่าทำคนเดียวไม่ได้ เพราะฉะนั้นพลังขับเคลื่อนการทำงานทั้งหมด จะต้องอาศัยความร่วมมือ จากทุกๆท่าน ไม่ว่าจะเป็นท่านที่อาวุโสที่ เป็นพี่ใหญ่ ที่เกษียณอายุราชการไปแล้ว แล้วก็ทุกๆท่านที่อยู่ในระบบ พวกเราคงจะเป็นทีมเดียวกันในการขับเคลื่อนงานเพื่อที่จะสร้างประโยชน์สร้างคุณภาพให้เกิดขึ้นกับวงการการศึกษา ของบ้านเมืองเราให้ได้ จะตั้งใจทำงานครับแล้วก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่น้อง นครราชสีมาเขตสอง ขอบคุณพี่น้องจากโคราชเขตห้าขอบคุณท่านประธานขอบคุณท่านดรวิชาขอบคุณทุกทุกท่านที่เพื่อนน้องทุกคนที่มาให้กำลังใจ ขอกราบขอบคุณมากครับ
Been so long, Oh, it's been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.